สวัสดีคร
ครั
บั
บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
กินดีอยู่ดีตี้เชียงใหม่
แน่นอนนะครับเป็นรายการสรรสาระวาไรตี้เพื่อสุขภาพของคุณนั่นเองนะครับ
อ่ะพี่โจสัปดาห์ก่อนเนี่ยเห็นบอกว่าจะมีอะไรมาฝากอ้ำ มีป่ะ
หุยเกือบลืมนะเนี่ย
ครับผม
นี่ถ้าเกิดคุณไม่เตือนผมลืมจริงๆนะเนี่ย
ลืมไปเลยเหรอ
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการบริหารสมองมาฝากทั้งคุณอ้ามรวมถึงคุณผู้ชมด้วยเคยมีอาการเหล่านี้ไหมครับเวลาจะทำอะไรแล้วมันหลงหลงลืมลืมงกงกเงินเงินจะทำนู่นอ้าวเฮ้ยใช่หรือเปล่า
ครับ อืม ยังไงฮะ เออนะ ลืมไปแล้วใช่ไหมอ่า
นี่แหละกำลังจะเป็นบ่อเกิดแห่งโรคความจำสั้น จริงๆ
จริงเหรอฮะ
ถ้าเกิดไม่รู้จักวิธีการบริหารสมองนะครับวันนี้เนี่ยผมมีวิธีการบริหารสมองมาฝากถึง3ท่าด้วยกัน
ครับผม เริ่มกันเลยฮะ
อ่ะเริ่มท่าแรกนะครับไม่ได้ยากเย็นเลยคุณผู้ชมครับท่าแรกเนี่ยนะครับเป็นการบริหารปุ่มสมอง
ครับ ปุ่มสมอง
เอาจริง
ปุ่มสมองตรงนี้นะ
ๆไม่ใช่จริงๆเนี่ยผมก็คิดว่าอย่างนั้นใช่ไหมหลังจากที่ผมไปศึกษามานะครับที่ซานฟรานซิสโกเนี่ยนะครับ
ครับผม ฮะ ไปไกลนะครับ
เขาบอกว่าถ้าบริหารปุ่มสมองเนี่ยให้คุณอ้ำเนี่ยนะครับเอามือขวา
มือขวา
จับไว้ที่บริเวณด้านหน้าไหปลาร้า
ไหปลาแดกได้ไหม
แล้วแต่คุณนะครับ <laughs> ด้านขวาอีกข้างหนึ่งนะครับมือด้านซ้ายเนี่ยให้จับไว้บริเวณพุง
ฮะ อีกข้างหนึ่ง บริเวณพุง
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยใช้มือขวาเนี่ยนะครับนวดประมาณนี้นะครับ
อ่า
เห็นไหมฮะเส้นมันจะแล่นไปที่สมอง
ครับผม
จะทำให้สมองเนี่ยมีเลือดสูบฉีดเพิ่มมากขึ้น
โอ้เจ๋งจริงๆครับ
นี่ใช้เวลาประมาณสัก10ทีนะฮะนับไป1
10 ที
2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็สลับข้างกันครับคุณผู้ชมครับ
4 7
นี่
อย่างนี้นะ
เอามือซ้ายขึ้นมาอยู่ที่เดิมครับตำแหน่งเดิมเลยหน้าบริเวณไหปลาร้าแล้วก็นวดไป10ทีท่านี้เนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยกระตุ้นประสาทนะครับแล้วก็ช่วยกระตุ้นเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง
อ่า
อ่ะผ่านไปท่าแรกมาถึงท่าที่2ครับคุณน้ำครับ
ครับผม
เป็นท่าบริหารปุ่มขมับ
ปุ่มขมับ
ท่านี้เนี่ยจะช่วยให้สมองทั้งสองข้างของเราเนี่ยนะครับเกิดความสมดุลกัน
ฮะ ครับผม
ทั้งซีกซ้ายและซีกขวานั่นเองนะครับ
ครับ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วฮะ
พร้อมแล้วชูนิ้วขึ้นมา
ชูนิ้วขึ้นมา ดูน่ารักกันเลยทีเดียว
<laughs> ใช้2นิ้วเนี่ยนะครับนิ้วชี้และนิ้วกลางเนี่ยนะครับกดไปบริเวณที่ขมับของเรา
ครับผม ที่ขมับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนวดไปครับผม ตามสไตล์ของคุณเลย
ครับผม
จะนวดเดินหน้าหรือว่าถอยหลังก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
นวดเดินหน้านะฮะ
อ่ะเดินหน้า10ทีเดี๋ยวปัดยันโครม
<laughs>
<laughs> หมายถึงว่านวดเนี่ยให้มันหมุนวนไปข้างหน้า
เอาหมุนวนไปข้างหน้า
10 ทีเอานับ
10 ที
1 2อ่ะวนกลับหลังอีก10ที 10 ง่ายๆแค่นี้ครับจะทำให้สมองของเราทั้งสองซีกเนี่ยเกิดความสมดุลกันนั่นเอง
ครับผม ฮะ
วิธีที่ 3 เรียกว่าการบริหารปุ่มใบหู
ครับ
เอานิ้วชี้และนิ้วโป้งของเราครับขึ้นมาครับเหมือนกับก้ามปูอย่างนี้
กามปู
บีบบริเวณที่ใบหูครับผมเริ่มจากใบหูด้านบนก่อน
ครับผม
นะครับมาใบหูส่วนกลาง
ส่วนกลาง
และใบหูส่วนล่างทำอย่างนี้นะครับ10 ที
10 ที
อ้าวเริ่มสตาร์ทเด็กชายอ้ำ
ครับผม
1
หนึ่ง สอง
2 3
สาม
4
สี่
10ทำอย่างนี้แหละครับวนไปเรื่อยๆเขาบอกว่าจะเพิ่มจังหวะการรับฟังของหูเราเนี่ยให้ดีขึ้น
ครับผม อ่า
อ่ะปึ๊บจักปึ๊บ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 ปึ๊บดีขึ้นไหมฮะ
ดีฮะผมกระดิกเลยครับ
โอ้สุดยอดอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้ววันนี้ครับนี่คือ3เคล็ดลับนะฮะที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมกัน
ครับผม
ช่วงนี้ระหว่างที่ให้คุณอ้ำเนี่ยฝึกซ้อมท่าบริหารสมองต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับผม
ผมจะพาคุณผู้ชมไปอร่อยกันในช่วงอร่อยป้ายทองครับ
เส้นทางก้าวสู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเชียงใหม่สะอาดอร่อย 1. เส้นก๋วยเตี๋ยวต้องมาจากโรงงานที่ผลิตได้มาตรฐาน GMP หรือไม่ใช้วัตถุดิบกันเสีย 2. วัตถุดิบอื่นๆต้องมีคุณภาพหรือมาตรฐานผ่านเกณฑ์การทดสอบสารเคมี 3. ผักต่างๆต้องปราศจากสารปลอมปนต้องห้าม ภาชนะ 1. หม้อก๋วยเตี๋ยวต้องปลอดสารตะกั่ว 2. ภาชนะใส่เครื่องปรุงและช้อนตักต้องสะอาดไม่เป็นพลาสติกหรือโลหะที่ถูกกัดกร่อนง่าย 3. เขียงมีดต้องอยู่ในสภาพที่ดีแยกใช้ระหว่างเนื้อสุกและเนื้อดิบ 4. ช้อนส้อมตะเกียบวางตั้งเอาด้ามขึ้นหรือวางเป็นระเบียบในภาชนะโปร่งใสและมีการปกปิด 5. ล้างภาชนะด้วยน้ำยาล้างภาชนะแล้วล้างน้ำสะอาด2ครั้งและอุปกรณ์ล้างจะต้องวางสูงจากพื้นอย่างน้อย60 เซนติเมตร
วันนี้จะไม่มีใครเห็นเรา เพ <laughs> ราะว่าเราพรางตัวอยู่อุ๊ย เห็นเหรอ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้นี่ยืนข้างๆป้ายเรียบร้อยแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวแดงโอชาเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ขึ้นชื่อมากในจังหวัดเชียงใหม่นะครับดูซิว่าวันนี้ในช่วงอร่อยป้ายทองเนี่ยที่ร้านแดงโอชาเขาจะเตรียมเมนูอะไรมาสาธิตให้กับพวกเราได้ชมกันนะครับติดตามด้านในร้านเข้ายังไงวะเนี่ยเฮ้ย อ๋อทางนี้โอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านนะครับแดงโอชาสวัสดีพี่แดงครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แดงชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อวิรวรรณทุกมา
วิราวันทุมานั่นเองนะครับรู้จักกันดีในนามของพี่แดงนะครับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อแดงโอชาอุ้ยขึ้นชื่อมากๆนะฮะโดยเฉพาะแถวๆพายัพนี่เขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวขาขาวพี่แดงเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวขาขาวเนี่ยหมายถึงว่าขาพี่แดงเหรอครับไหนดู
ค่ะ ไม่ใช่
หรือยังไงครับพี่แดงครับ
ต้องมาวันธรรมดา
แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
อ๋อก็มีเด็ก นักศึกษาพยัพจะมากินที่นี่เยอะมาก
น้องๆม.พายัพจะมากินที่นี่แล้วมันขาขาวยังไงครับพี่
ใช่ใช่ เอาก็มาดูเด็กพยัพเขาแต่งตัวยังไงอ่ะอ๋อ
อ๋อหมายถึงว่าน้องๆพายัพเนี่ยเขาแต่งตัวน่ารัก
ใช่ใช่ น่ารักใช่
โดยเฉพาะสาวๆเนี่ยก็จะมานั่งนะฮะเวลาเก้าอี้คุณผู้ชมครับมานั่งเนี่ยมันก็จะต้องแบบว่า
ใช่ใช่
ค่อยๆนั่งลงไปอะไรอย่างนี้ก็จะได้เห็นแบบว่าขาขาวน้องๆอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วผมเป็นคนธรรมะธรรมโมครับผม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ <laughs>
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวพระอะไรอย่างนี้ผมจะชอบมากกว่า <laughs> ถามที่มาที่ไปหน่อยครับ
ค่ะ
แดงโอชาเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากไหนครับพี่แดงครับ
ก็เริ่มต้นขายมาก่อนที่สันปะคอย
ครับผม
แล้วก็ พอพี่ชายเขาเสียก็แยกตัวออกมาขายตรงนี้
ตรงนั้นก็คนเยอะมากโอ้โหทำให้รถติดเลยแถวนั้น
ใช่ใช่
นะครับก็เลยเปิดสาขามาอยู่ที่นี่แล้วทำไมถึงเลือกโซนแถวพายัพครับ
ค่ะ เพราะบ้านอยู่ที่นี่
อ๋อบ้านอยู่ที่นี่ตรงนี้เลยข้างหลังนี่เลยฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้ว้าวก็เลยมาปักหลักอยู่ที่นี่
ใช่
แล้วก็จะยาวอยู่ที่นี่ตลอดไปละ
ค่ะ
นะครับร้านแดงโอชาเนี่ยทราบข่าวมาว่าได้รางวัลก๋วยเตี๋ยวอนามัยสะอาดปลอดภัยด้วย
เพราะเขาร่วมโครงการกับสาธารณสุขในเรื่องของผักปลอดภัย
ครับผม
ได้ป้ายตรงนี้ด้วยแล้วก็
ครับผม
พี่เป็นประธานชมรมคุ้มครองผู้บริโภคของตำบลหนองปลาคั่ง
นี่ไงนะฮะแสดงว่าผู้บริโภคแถวนี้เนี่ยจะต้องมีแต่ของดีๆ
ใช่ ผ่านการตรวจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นพี่แดงบอกว่าที่นี่ได้รางวัลมาด้วย การที่มีผักใช่ไหมฮะปลอดสารพิษปลอดภัยก๋วยเตี๋ยวถูกหลักอนามัยนะครับจนได้รางวัลนี้มาเพราะฉะนั้นครับวันนี้เมนูหนึ่งเมนูครับในช่วงอร่อยป้ายทองของผมเนี่ยที่พี่แดงอยากจะสาธิตให้ผมแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านดูคือเมนูอะไรครับ
ปลอดภัย ถูกหลักอนามัย ใช่ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ขึ้นชื่อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ขึ้นชื่อใครมาก็ต้องสั่ง
ค่ะ ใช่
ทีเด็ดเลยน้ำ
ใช่
ซุปจัดเต็ม
ใช่
ขออนุญาตไปบุกในครัวได้ไหมครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลย
เดี๋ยวดูครับคุณผู้ชมครับว่าก๋วยเตี๋ยวที่ขึ้นชื่อของร้านแดงโอชาเนี่ยนะครับวิธีการขั้นตอนการปรุงการประกอบเนี่ยจะเป็นอย่างไรเชิญพี่แดงครับผม
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ แม่หลังๆนี่ยืนหน้าหม้อกันบ่อยเลยนะครับหม้อลวกก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะครับใส่เส้นเรียบร้อยแล้วนะครับในกระชอนใช่ไหมผมเรียกถูกใช่ไหม
ค่ะค่ะ
นะฮะเสร็จปุ๊บก็เอาไปลวก มีลีลาด้วยนี่ดูลีลากันลูก คล้ายๆกับบรูซลีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเราถูกหลักอนามัยหม้อก๋วยเตี๋ยวเราก็จะเป็นหม้อที่ไร้สารตะกั่วนี่ไงเพราะอยู่ในโครงการนี้รับรองว่ามั่นใจได้คุณผู้ชมครับ
ไร้สารตะกั่ว
ตอนนี้ใส่อะไรเข้าไปนี่โอ้มีน้ำมันเจียวนิดนึงนะครับต้นหอมผักชีโรยหน้า
ใช่ค่ะ
เสร็จสับปุ๊บปั๊บ
มีลูกชิ้น
นี่ ลูกชิ้น4ลูก อันนี้ก็เสิร์ฟเหมือนกับที่เวลาเราขายเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ค่ะ
เสร็จสับเรียบร้อยเมนูนี้ชื่อว่า
ลูกชิ้นรวม
เส้นเล็กลูกชิ้นรวมนี่
รวม
เอาละครับตอนนี้นะครับอาหารบนโต๊ะก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนี่คือหนึ่งเมนูเส้นเล็กลูกชิ้นรวม
รวม
นะครับแล้วก็ยังมีอะไรเติมไปหมดเลยครับพี่
อ๋อนี่จะเป็นแห้งค่ะ
อันนี้เป็นแห้งเล็กแห้ง
เป็นแห้งค่ะ ค่ะจะมีก๋วยเตี๋ยวหมูก็มีนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูถ้าเกิดใครไม่ทานเนื้อก็สามารถมาทานหมูที่นี่ได้นี่คือเส้นใหญ่
ทานหมูได้ค่ะ เส้นใหญ่เส้นใหญ่รวม
นะครับแล้วนี่คือ
เป็นลูกชิ้นลวก
ลูกชิ้นลวกนะครับลูกกลมๆโตๆเลยนะครับน่าทานมากครับในช่วงที่ระหว่างผมจะชิมเนี่ยนะครับให้พี่แดงครับช่วยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยว่าร้านแดงโอชาเนี่ยนะครับสาขานี้มายังไงเปิดปิดตั้งแต่กี่โมงอะไรยังไงพี่แดงเชิญครับผม
ลูกชิ้นลวก ร้านจะเปิดตั้งแต่9 โมงถึง5 โมงเย็น
ครับ
ต้องมาจ่ายบิ๊กซีบิ๊กซีเอ็กต้าเนาะ ตรงมาเลยอินเด็กมาก็จะมีทางเลี้ยวเข้ามอพยัพเส้นหนึ่งและอีกเส้นหนึ่งก็เลี้ยวมาที่ร้านแดงโอชาเนี่ย
ครับผม
ตรงมาเรื่อยๆเลย
ครับผม ก็เราเจอร้านแดงโอชานะครับแล้วสังเกตคุณผู้ชมครับ
ใช่
เมื่อกี้ชิมเส้นไปเรียบร้อยแล้วเส้นลวกกำลังดีนะครับน้ำซุปก็โอเคเลยนะฮะนี่คือเนื้อนะครับที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะฮะที่บอกว่าตุ๋นมากันทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ
ใช่ <laughs>
นุ่ม แค่สัมผัสแรกก็รู้แล้วนะครับว่ามันนุ่มมากนะฮะ น้ำซุปตามเขาหน่อย ยิ่งเข้ากันอย่างดีนะครับพี่แดงครับฝากเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้สักนิดนึงเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านมาแล้วมาไม่ถูกอาจจะโทรมาสอบถามสักนิดนึงฮะ
อ๋อ ได้086-654-5924ค่ะ
ครับผม แต่ห้ามโทรมาจีบนะครับพี่แดงมีแฟนแล้วนะครับคุณผู้ชมจำไว้นะ เอาละฮะวันนี้ขอบคุณพี่แดงมากๆครับ
ค่ะอย่าลืมนะเจ้าถ้ามาเชียงใหม่ต้องมากินก๋วยเตี๋ยวร้านแดงโอชานะเจ้าอันมาถึงเชียงใหม่นะเจ้า
ครับผม อร่อยจนน้องยังร้องไห้คิดดูข้างหลัง ไปไหนแล้วนะฮะวันนี้หมดเวลาของช่วงอร่อยป้ายทองแล้วนะครับสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับร้านไหนที่ได้ชมช่วงอร่อยป้ายทองไปแล้วนะครับ อยากจะเข้าร่วมโครงการแบบนี้บ้าง ติดต่อได้ที่แผนงานพัฒนาเครือข่ายการตลาด พืชอาหารปลอดภัยจังหวัดเชียงใหม่ หมายเลขโทรศัพท์ 053-210-146 ครับ
นะครับผม
เนี่ยไปมาหลายร้านนะครับผมรู้สึกสุขภาพดียังไงชอบกลก็ไม่รู้
ดีขึ้นชัดเจนใช่ไหม
ว่าแต่ช่วงของคุณล่ะคุณน้ำเปิดครัวสุขภาพเนี่ยวันนี้จะพาผมไปไหนอ่ะ
วันนี้เนี่ยพาพี่โจไปหาเด็กๆ
เด็กๆเลยเหรอ
เด็กๆ
อ๋อจำเลยว่างั้นคุกโอ้โหนี่คือ cooking ใช่ไหม
Cooking
ไอเป็นเรื่องดีมากเลยทีเดียว
อ่ะ ครับผมช่วงของเปิดครัวสุขภาพวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปที่โรงเรียนพระฤทัยครับผม
ว้าว
ไปเลยไหมฮะ โอ้โห
โอ้โห นี่
วันนี้ไม่โดดเดี่ยวเช่นเคยเปิดครัวสุขภาพคุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนพระฤทัยครับผม
ครับ เอาว้าวนี่พาผมกลับมาเจอเพื่อนๆกันอีกแล้ว
ครับผม
ขอบคุณคุณอ้ำมากนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยได้กลับมาเจอเพื่อนๆที่ผมรักกันอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อนของหลานของเหลนอีกทีหนึ่งนะครับ
<laughs> ว่าแต่ว่าในช่วงคุณเปิดครัวสุขภาพวันนี้ทำอะไรทานครับคุณอ้ำครับ
เห็นบอกว่ามีข้าวผัดน้ำพริกปลาทู
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจริงๆ
โอ้ยพูดแล้วก็อยากทาน
นะครับ นี่แต่ไม่เพียงเท่านั้น
ทำไมฮะ
มีน้องๆเนี่ยมาโชว์เมนูสุขภาพหลายกลุ่มมาก
เออใช่เห็นยืนกันเต็มๆเลยเพื่อนๆสบายดีไหม
เพื่อนหลานเพื่อนหลาน
<laughs> เนี่ยเพื่อนๆรอผมอยู่เต็มเลย
นี่เดี๋ยวให้พี่โจเนี่ยไป
ครับผม
สำรวจว่าน้องๆเนี่ยมีเมนูเพื่อสุขภาพอะไรบ้าง
คือแต่ละคนแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาจะทำเมนูที่มันต่างกัน
ต่างกันฮะ
นอกจากข้างหลังนี้ข้าวผัดน้ำพริกปลาทูแล้ว
ครับผม
ยังมีอีกหลายเมนูเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ลาบท้องลาบปากเหลือเกินนะครับได้กินกันถึง
อีกหลายเมนู
4-5 เมนู
เดี๋ยวผมส่งพี่ลงพื้นที่ก่อนนะครับแล้วก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงของเปิดครัวสุขภาพวันนี้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปเจอกับเชฟกระทะเหล็กตัวน้อยๆนะครับแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยวันนี้เขามีเมนูอาหารมาฝากพวกเราด้วยนะครับไปดูที่กลุ่มแรกกันนะครับสวัสดีครับเด็กๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห นี่มันจานใหญ่เลยอะไรกันเยอะแยะมีผักเต็มไปหมดนี่หนูๆทำอะไรกันคะลูก
สุกี้แห้งค่ะ
สุกี้แห้งอันดับแรกตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วทำอะไรต่อจ๊ะอ๋อใส่หมูชิ้นไปก่อนนะครับรวนไปก่อนนะฮะ โอ้โหคุณผู้ชมครับมาถึงอีกหนึ่งกลุ่มนะครับกับเชฟกระทะเหล็กตัวน้อยของเรานี่กำลังง่วนเลยนะครับในกระทงกระทะอ้าวสวัสดีก่อนเด็กๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาถึงกลุ่มนี้ทำอะไรทานกันลูก
ข้าวผัดปลากระป๋องค่ะ
อะไรนะ
ข้าวผัดปลากระป๋องค่ะ
มีบางคนบอกว่าเป็นข้าวผัดปลากระแป๋งนะครับคือเอาปลากระป๋องใส่กระแป๋งเลยเป็นข้าวผัดปลากระแป๋งอะเจ้ยตอนนี้ผัดอะไรครับมีข้าวโพดอ่อนแครอทแล้วก็มีผักนิดหน่อยผัดมาตั้งแต่9 โมงกว่าแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ คือผักเนี่ยค่อนข้างจะสุกยากพวกแครอทใช่ไหมลูก ผัดตั้งแต่9 โมงแล้วเหรอครับ นี่มันจะเที่ยงแล้วลูกพี่ว่าใส่อย่างอื่นได้แล้วมั้งฮะ มาถึงกลุ่มนี้ครับคุณผู้ชมครับเห็นปลาหมึกเพียบเลยทีเดียวอ้าวสวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับ กลุ่มนี้ทำอะไรให้พี่โจทานครับ
ข้าวผัดต้มยำทะเล
ข้าวผัดต้มยำทะเล โอ้โหถ้าทานกลุ่มนี้รสชาติจัดจ้านครับผมจ้าเอ๋เด็กๆโอ้โห ตกใจขนาดเลยเชียวเดียวทีเดียวเอ้าตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ข้าวผัดแหนมทรงเครื่องค่ะ
ข้าวผัดแหนมทรงเครื่อง เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับตัวเล็กๆทั้ง4กลุ่มของเราเนี่ยก็ได้ทำอาหารมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว4เมนูนะครับ เห็นว่าจะให้พี่ๆชิมด้วยใช่ไหม แต่ว่าต้องเป็นตัวแทนอีกแล้วสิอ่ะวันนี้มาดูเมนูแรกที่ทำเสร็จเรียบร้อยคืออะไรครับนี่ ข้าวผัดต้มยำทะเลดูท่าทางแล้วรสชาติจี๊ดจ๊าดเลยดูนะครับนี่คือเมนูแรกที่ผมจะชิมครับคุณผู้ชมครับข้าวผัดต้มยำทะเล โอ้โหผ่านไป1เมนูต่อไปเป็นเมนูอะไรครับลูก
ข้าวผัดปลากระป๋อง
ข้าวผัดปลากระแป๋งที่เมื่อกี้เราคุยกันใช่ไหมตกลงจะกระป๋องหรือกระแป๋งเดี๋ยวก็รู้ครับมา ไอ้ข้าวผัดไม่เท่าไหร่ละไอ้ช้อนจะแทงปากพี่เนี่ย เข้มข้นกลมกล่อมทานง่ายอร่อยครับต่อไปนี่คือสุกี้แห้งไอ้ที่ว่าเรามีผักเยอะๆเมื่อกี้ใช่ไหม ครับผม เยี่ยมมาก นี่คืออะไรครับ
ข้าวผัดแหนมทรงเครื่อง
ข้าวผัดแหนมทรงเครื่อง เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ชิมครบเรียบร้อยนะครับทั้ง4เมนูนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆด้วยนะครับเอาพวกเราข้างหลังปรบมือให้กับตัวเองด้วย เดี๋ยวตามไปหาคุณน้ำกันต่อดีกว่าคุณน้ำ
เอาละฮะคุณผู้ชมครับหลังจากที่ให้พี่โจเนี่ยได้ไปดูแต่ละกลุ่มกันแล้วเนี่ยนะครับวันนี้เมนูที่เราจะมาชูสุขภาพในวันนี้นะครับจะเป็นเมนูข้าวผัดน้ำพริกปลาทูนั่นเองและที่สำคัญเนี่ยอยู่ที่กลุ่มนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยแนะนำตัวกันก่อนพี่โจฮะ
เอาเลยครับตั้งแต่นู้นเลยอาจารย์ใหญ่ของเรา
ครับผม
น้องฟ้านะครับ
น้องฟ้า
น้ำผึ้งค่ะ
น้องพึ่ง
น้ำผึ้ง
อ่างเปาค่ะ
อ่างเปา
อ่างเปา
นุ่นค่ะ
นุ่น
นุ่น
โยกค่ะ ฟ้าค่ะวันนี้มีสองฟ้าด้วยกันเลยทีเดียวนะครับมีฟ้าใหญ่กับฟ้าเล็กนะฮะ
ฟ้า ครับผม ฟ้าเล็กฮะ
เริ่มต้นทำเลยคุณน้ำ
เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนประกอบกันก่อน
ครับผม
นะครับ
ส่วนประกอบหลักนะคะคือน้ำพริกกะปิ
ครับผม
ครับผม
น้ำมันน้ำตาล
ฮะ
แครอทแล้วก็ข้าวนะคะเรา
ครับผม
ครับผม
จะไปผัดกันก่อน
ครับแล้วสังเกตเห็นข้าวที่น้องๆใช้ก็เป็นข้าวกล้องด้วยคุณน้ำ
ครับผม
นี่นะมันดีต่อสุขภาพนะครับขั้นแรกเริ่มตอนนี้
ได้สุขภาพแน่นอน
ตั้งกระทะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
จุดไฟ
เราก็จะใส่น้ำมัน
นะครับ
ใส่น้ำพริกกะปิตามไปเลยครับคุณผู้ชม
ใส่น้ำพริกกะปิ
เอาละครับตอนนี้โอ้โหได้กลิ่นหอมของน้ำพริกกะปินะครับแล้วน้องๆก็กำลังใส่ข้าวกล้องลงไปคุณน้ำ
ครับผม
น่าทานมากๆนะครับ คาดว่าเดี๋ยวน้องๆจะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำพริกกะปิที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ
นะฮะ น้ำปลา น้ำตาลสักนิดหนึ่งอ้าวมี
ต้องตวงก่อนไหมลูกใช้ช้อนนะแม่ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะพี่โจ
ช้อนครับลูก เรียบร้อยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวให้น้องๆเนี่ยนำเครื่องเคียงเนี่ยมาใส่แล้วก็จะได้ทานกัน
ครับผม ตกแต่งจานสักนิดหนึ่ง
ใช่ครับผม
เอาเลยครับลงมือเลยครับ
โอเคฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยลูก นี่มีหนูทดลองแล้วพี่จอ
ครับผม
ให้น้องปลาเนี่ยได้ชิมคำโตๆเลยทีเดียว
โอ้โหตายแล้ว
น้องปลาพร้อมอย่างลูก
คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆโอ้โหจัดเต็ม
อ๋อคำใหญ่นิดนึง
นี่บอกไม่ได้หรอกช่วงนี้หนูคุมน้ำหนักอยู่พี่อ้ำ
โอ้โห ซดเลยลูก
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อย เคี้ยวก่อนลูก
เอ้ยป้อนพี่โจหน่อยเอาคำโตๆป้อนพี่โจเลย
โอ้ยนี่แหละทีเด็ด
ป้อนพี่โจ
มีทั้งเนื้อปลาทู
ครับผม
มีทั้งมะนาวมีทั้งมะม่วง อันนี้เป็นวิธีการที่ทานที่ถูกต้องนะผมว่า
ครับผมวันนี้ขอบคุณสำหรับเชฟจากพระฤทัยทุกๆกลุ่มเลยทีเดียวนะครับ
ครับผมปรบมือให้กับตัวเอง
นะครับ แม่วันนี้ได้อรรถรสเรื่องของการทำเมนูชูสุขภาพ
ครับผม
หลากหลายเมนูนะครับคุณผู้ชมครับที่โรงเรียนพระฤทัย
ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องๆขอบคุณคุณครู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับจากพระฤทัยทุกท่านนะครับส่วนสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเปิดครัวสุขภาพกันที่ไหนหรือจะมีเมนูเด็ดๆกันที่ไหนเปิดครัวสุขภาพในสัปดาห์หน้าครับผม พี่โจ ได้ยินไปถึงห้องข้างเลยเนี่ยโอ้นอนไม่หลับเลยเนี่ยเฮ้ยพี่ เฮ้ย เฮ้ย โหยังไม่ตื่นเฮ้ยพี่ เฮ้ย ยังไม่ตื่นคุณผู้ชมครับเสียงกรนแบบนี้มีผลต่อสุขภาพยังไงไปฟังกันเลยครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เรากำลังจะพูดกันเรื่องของนอนกรนว่าการนอนกรนเป็นอันตรายต่อสุขภาพหรือไม่ ถ้าท่านผู้ชมเห็นในภาพนี้นะครับก็คือบริเวณเส้นเสียงตลอดต่อลงไปจนถึงหลอดลมนะครับสำหรับบริเวณนี้โดยปกติเมื่อการนอนการไหลเข้าออกของอากาศเป็นปกติก็จะไม่มีเสียงกรนเกิดขึ้นแต่สำหรับในผู้ป่วยบางรายซึ่งมีความผิดปกติของฝาปิดกล่องเสียงเมื่อท่านนอนแล้วฝาปิดกล่องเสียงมักจะตกลงไปปิดกล่องเสียงในบริเวณนี้ เมื่อเสียงผ่านในบริเวณที่เล็กและแคบก็จะเกิดเสียงกรนดังขึ้น ใครบ้างที่จะนอนกรนได้นะครับเช่นมีความผิดปกติของฝาปิดกล่องเสียงหรือสำหรับคนไข้ที่อ้วนมีน้ำหนักตัวมากผิดปกติ นะครับสิ่งเหล่านี้การนอนกรนเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับในปัจจุบันเราพบว่าการนอนกรนเนี่ยทำให้คนไข้มีปัจจัยเสี่ยงที่จะมีอาการขาดออกซิเจนในเลือดหรือได้รับออกซิเจนในเลือดไม่เพียงพอในขณะนอนหลับทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้นทำให้หลอดเลือดทำงานหนักขึ้นทำให้มีความดันโลหิตสูงและอาจจะเป็นโรคหัวใจต่อเนื่องในอนาคต หากท่านมีอาการนอนกรนผิดปกติเสียงดังหรือท่านมีน้ำหนักตัวเกินซึ่งทำให้เกิดภาวะนอนกรนนั่นเป็นเรื่องที่ท่านควรจะพบแพทย์เพื่อปรึกษาแพทย์ในการรักษาในการลดน้ำหนักตัวและในการควบคุมความดันโลหิตอย่างถูกต้องเพื่อลดโอกาสการเกิดความดันโลหิตสูงและลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจในอนาคตครับ
เฮ้ยพี่จอพี่ เฮ้ยตื่น ตื่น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 กลนเสียงดังขนาดนี้แล้วปลุกโอ้โหไม่เคยจะตื่นนะ
โอ้ อะไรเนี่ยกี้พี่คนเหรอ
กลดิ
พี่หลับเฉยๆจะบ้าเหรอแผ่นดินไหว
บ้ากลซะแบบนี้เดี๋ยวพาไปหาหมอดีกว่าป่ะ ไปลุกตื่นตื่นอาบน้ำพี่
โอ้โหนี่เรื่องนี้สนุกไหมนะฮะกำลังเพลินๆเลยเปลี่ยนช่องซะหน่อยอ้าว
ฮะ เลยนะครับ
เวลาหมดอีกแล้วคุณน้ำ
อ๋อ
โอ้โห
น่าเสียดายนะ
ตายเลยนะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับต้องบอกคุณผู้ชมไว้ว่าโอ้โหได้สาระกันไปเต็มๆเลยนะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับท่าของการบริหารสมอง
ครับผม อ่า ครับผม
นี่ฝึกฝนจนเชี่ยวชาญแล้วใช่ไหม
เชี่ยวชาญเรียบร้อยสมองปลอดโปร่งความจำเป็นเลิศ
นะฮะ แต่สัปดาห์หน้าต้องเป็นคิวคุณแล้วนะคุณน้ำนะ
เดี๋ยวผมจะนำเคล็ดลับดีๆมาฝาก
ต้องเปลี่ยนกันบ้างนะครับ
ครับผม
เอาละสัปดาห์นี้เป็นธรรมเนียมของรายการเราครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
เราก็จะต้องมีคำถามเพื่อให้คุณผู้ฟังเนี่ยร่วมสนุกแล้วก็แจกของรางวัลกันเป็นเสื้อยืดเก๋ๆแบบนี้
ใช่ ครับผม
ถามวันนี้ผมขอถามเองเลยได้ไหมคุณน้ำ
ได้เลยผมยกให้ฮะ
คำถามประจำสัปดาห์ถามว่าความรู้ที่นำมาฝากคุณผู้ชมเกี่ยวกับสุขภาพสัปดาห์นี้เป็นท่าบริหารอวัยวะส่วนใด กอไก่บริหารสมองขอไข่บริหารต่อมหมวกไต ถ้าทราบคำตอบแล้วนะครับรีบโทรมาให้เร็วที่สุดที่เบอร์โทรศัพท์ 0882681142 แล้วคุณก็จะได้รับเสื้อยืดจากทางรายการของเราไปเลย
เฉลยคำถามจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ถามไปว่าวัตถุดิบที่ใช้ในช่วงของเมนูป้ายทองคืออะไร คำตอบก็คือกอไก่ปลาดุกครับขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ
ส่วนใครที่พลาดชมรายการของเราตอนไหนเนี่ยเข้าไปติดตามได้ที่ไหนครับคุณน้ำครับ
ที่แฟนเพจของรายการนะครับ www.facebook.com/kindiontv
ครับผมซึ่งคาดว่าเร็วๆนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าแฟนเพจของเรารวมถึงใน
ครับผม
YouTube เนี่ยยอดวิวก็น่าจะทะลุเกิน30กว่าวิวแล้ว
ครับผม เป็นแสน
โอ้โหเป็นแสนแล้วเหรอ
เป็นแสนนะครับ
ว้ายวันนี้เวลาหมดแล้วละครับขอบคุณด้วยสำหรับผู้สนับสนุนใจดีของเราครับ
แผนงานพัฒนาเครือข่ายการตลาดพืชอาหารปลอดภัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับผมขอบคุณสสสด้วยนะครับส่วนสัปดาห์หน้าเราสองคนนะครับจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากกันก็ต้องติดตามในรายการกินดีอยู่ดี
ตี้เชียงใหม่นะครับ
สัปดาห์นี้ขอตัวไปชมซีรีส์เกาหลีก่อน
ครับผม
กำลังรออยู่เลยไปก่อนนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ไงเคยดูเปล่า
อะไรฮะ
รักสุดท้ายของนายขาสั้น
นายขาสั้น
โอ้โหนี่ไง
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่พร้อมจัดงานมหกรรมตลาดอาหารปลอดภัยเพื่อผู้บริโภคตลาดสีขาวในวันที่ 21 ถึงวันที่ 27 กันยายนนี้โดยงานนี้นะครับมีกิจกรรมมากมายอาทิการเสวนาด้านอาหารปลอดภัยการสาธิตสอนการปรุงอาหารเพื่อสุขภาพแก่ผู้ประกอบการค้าอาหารและผู้ที่สนใจการประกวดมากมาย พร้อมกับจำหน่ายสินค้าพืชอาหารปลอดภัยในราคาพิเศษและพบกับช่วงหน้าที่ทองไข่ไก่ฟองละ50สตางค์เนื้อหมูกิโลละ50บาทเส้นก๋วยเตี๋ยวกิโลกรัมละ5บาทซอสปรุงรสขวดละ5บาทผักสดมัดละ1บาทโปรโมชั่นแรงทุกชั่วโมงทุกวันครับ